อะไรคือความสุขการตามหาความสุขของเราเนี่ยเราจะพบได้ยังไง
คุณเคยได้ยินไหมว่าสุขอย่างร้อนกับสุขอย่างเย็นสุขอย่างร้อนเนี่ยที่สะกดด้วยกอไก่กับสุขอย่างเย็นที่สะกดสุขด้วยขอไข่มันเป็นยังไงมันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไรการรักษาศีลการมีศีลเนี่ยมันช่วยเกิดความสุขได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า
เราน่าจะได้คำตอบจากพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ผมจะแนะนำปราชญ์ที่เป็นพระท่านเจ้าคุณประยุทธ์โต
ครับ ครับ
ผมเนี่ยเคยถามคำถามเรื่องพวกนี้กับท่าน
เรื่องความสุขที่เกิดจากการเสพวัตถุนี่ พูดอีกสำนวนหนึ่งเขาเรียกว่าความสุขที่เกิดจากการได้การเอา คือว่าเราต้องอาศัยวัตถุภายนอก
ครับ
เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามาเราต้องได้ต้องเอามา นี้ทุกคนก็คิดเหมือนกัน ต่างคนต่างก็ต้องได้ต้องเอาเมื่อต้องได้ต้องเอาก็ แย่งกันทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าทุกคนก็คิดว่าต้องได้มากที่สุดจึงจะสุขที่สุด
พ่อแม่ในปัจจุบัน
นี่นะ
มักจะถือความพอใจของตนที่จะได้ความสุขจากลูกด้วยการให้ คือด้วยการตามใจลูก และผลที่สุดก็น่าเสียดายที่พอลูกเติบโตขึ้น ไม่สามารถจะนำความสุขมาสู่ใจของพ่อแม่เลย เพราะลูกกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัว แล้วก็ได้รับมากจนกระทั่งไม่ยอมหา